สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมก้าวนะครับจากเพจ Kaoyod Happy Shooting นะครับนะครับไปแข่งเมื่อกี้ของแมตช์ปากน้ำ ไอ พี เอส ซี มาก็ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับในการแข่งขันยิงไปทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบนัดวันนี้ก็จะมาล้างปืนให้ดูนะครับว่ามันจะสะอาดไหมกับน้ำยาล้างปืนตัวนี้ครับ Perfect Gun Oil นะครับได้รับการสนับสนุนมาจากร้าน ที เอส หรือพี่ออฟนะครับให้มาทดลองล้างปืนดูนะครับคราวที่แล้วล้างไปแล้วครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาล้างหลังการยิงนะครับ ว่าล้างแล้วเนี่ยมันจะสะอาดแค่ไหนจริงไหมมาดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับตรวจ ความปลอดภัยของ อาวุธปืนให้ปลอดภัยนะครับ ทุกครั้งแล้วก็ทำการเคลียร์ แค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะมาถอดชิ้นส่วนนะครับข้างในแล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมีความสกปรกแค่ไหนนะครับแล้วก็จะล้างหลังล้างเสร็จก็จะโชว์ให้ดูอีกว่ามันสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะครับมาเลยครับ การล้างวันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้ล้างถึงขั้นถอดละเอียดมากจะล้างแต่เฉพาะชิ้นส่วนที่มันจำเป็นนะครับมีลมครับเป่าออกด้วยนะครับแล้วก็ใช้อันนี้เคลือบอีกทีนึงตัวนี้นะครับจะใช้ทั้งล้างทั้งเคลือบเลยนะครับทีนี้มาดูความสกปรกของปืนที่ยิงมาหนึ่งแมตช์สองร้อยกว่านัดนะครับมาใกล้ๆครับ นี่ครับอันนี้ก็คือส่วนที่มันสกปรกก็คือรังเพลิง อ่าเดี๋ยวผมจะออกให้ดูเนี่ยครับ ดำขนาดนี้นะครับนี่อันนี้ก็หน้ารังเพลิงตรงนี้ นี่ครับสกปรก เนี่ย มาเลยครับ มาเดี๋ยวผมล้าง เลยแล้วมาดูกันหลังล้าง ว่ามันจะสะอาดหรือไม่สะอาดยังไงนะครับชมกันเลยครับก่อนที่ใช้ล้างในวันนี้นะครับก็จะมีแปรงแส้ขนาดเก้ามอมอนะครับแล้วก็ผ้าสำหรับเช็ดแค่นี้ครับไปเริ่มเลย เอาโอเคเสร็จแล้วมาครับทีนี้มาดูใกล้ๆดูจากที่ก่อนที่เราจะล้างมันสกปรกที่สกปรกที่สุดครับนี่ครับคือลำกล้องตรงนี้นะครับ เนี่ยหน้าแรมตรงนี้มันจะสกปรกอันนี้นิ้วผมสาดๆนะครับเดี๋ยวผมป้ายให้ดูมีไหม ออก ไหมครับไม่มีคราบติดเลย สะอาดดีครับ ข้างในเฮ้ย จริงๆอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ตะกั่วมันอยู่เยอะมากครับพอมาวันนี้ก็ล้างก็มองไปข้างในนะครับค่อนข้างที่จะ แทบจะไม่มีคราบตะกั่วติดเลยนะครับน่าจะเป็นเพราะเพิ่งยิงมาเมื่อวานด้วยแหละ ครับแต่ที่ผมชอบก็คือนี่ครับมันไม่มีเศษเขม่าเลยนะครับเอาตรงนี้บ้างสไลด์ อ่า ที่สไลด์ก็ ไม่มี รอยดำเปื้อนเลยนะครับ อ่าค่อนข้างที่จะออกง่ายโอเคครับมาต่อไปผมก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมครับชโลม เคลือบมันแหละอีกทีหนึ่งตามชิ้นส่วนต่างๆที่มันเขาเรียกว่ามันที่มันจะเสียดสีเนี่ยพวกเหล็กพวกนี้ ได้ฉีดเข้าไป ในเวรนี้แหละ ในลำกล้องนิดนึง โอเคเรียบร้อยตรงนี้ถ้าใครไม่มีถังลมนะครับก็ใช้เนี่ยพวกผ้าเช็ดในที่มันเป็นน้ำมันส่วนเกินมานะครับมันเยอะเกินไปเงี้ยเราก็เช็ดออกเอาให้มันพอดีนะครับถ้าใครมีถังลมก็ใช้เป่าออกนิดนึง ส่วนนี้ก็ใช้ชโลมไปด้วยครับ มันจะช่วยทำความสะอาดเขม่าแล้วเคลือบไปด้วยแล้วก็ป้องกันสนิมนะครับน้ำมันตัวนี้โอเคไปทำความสะอาดหน้า red dot อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะโดนน้ำมันไปด้วยนะครับผมไม่ได้ใส่ที่ครอบป้องกันตรงนี้ไว้ถ้าน้ำมันโดนเนี่ยแล้วก็ปล่อยไว้นานๆเนี่ยเลนกล้องเลน red dot ตรงนี้อาจจะพังได้นะครับทีนี้เสร็จแล้วก็มาประกอบกันเลยครับ เรียบร้อยครับการล้างปืนวันนี้กับ Perfect Gun Oil สรุปนะครับในการใช้สเปรย์หรือน้ำมันอเนกประสงค์เนี่ยสำหรับล้างปืน ของ Perfect นะครับหนึ่งเลยนะครับที่เห็นข้อดีคือมันสามารถทำความสะอาดเขม่าได้ข้อที่สองครับก็คือกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะครับข้อที่สามเนี่ยป๋องมันเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับเดินทางไปแข่งนู่นนี่นั่นใส่กับกระเป๋าใส่กับเป้อะไรเงี้ยมันไม่เกะกะนะครับข้อหนึ่งเลยที่ชอบมากราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็ติดต่อซื้อได้นะครับที่ร้าน ที เอส แล้วก็ติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมตามด้วยนะครับเพจนะครับ Kaoyod Happy Shooting นะครับแล้วก็เพจทีมของผมนะครับก็คือเพจ Citizen นะครับ Tactic Team หรือ ที ซี นะครับติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับในการล้างปืนฝากด้วยนะครับ Perfect Gun Oil ราคาถูกกินไม่เหม็นเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย สวัสดีครับ